กำลังจะพาทุกคนเข้าคลาสนะคะ วันนี้อเล็กซ่าก็มาออกกำลังกายค่ะ จะเป็นการออกกำลังกายแบบ aerial hammock นะคะ ก็คือเป็นการโหนผ้านะคะ แล้วก็วิธีเนี้ยคือจะบอกว่ามันใช้แรงเยอะมากนะ ใช้แรงเยอะมากๆเลยค่ะ กล้ามเนื้อจะมาไวแน่นอน เพราะว่าอเล็กซ่าทานโปรตีนแล้วก็กินพรีไบโอติกพร้อมกับตัวช่วยจุลินทรีย์ที่ดูแลลำไส้แล้วก็ทำให้กรดไหลย้อนเราหายได้นะคะ แล้วกีฬาแบบเนี้ยเล็กต้องโหนผ้าแล้วมันก็บอกว่ากล้ามเนื้อคือมันต้องมาแน่นอน เพราะว่าอเล็กซ่าทานทุกตัวแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยอยากชวนสาวๆ ยิ่งวัย 40 อะ กล้ามเนื้อมันหายไวมาก ปีนึงหายไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็เลยต้องมาเติมกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะอเล็กก็มั่นใจเลยค่ะว่าร่างกายแข็งแรงแถมทำให้สวยสุขภาพดีจากภายในด้วย ที่เห็นอเล็กซ่าทำไมถึงสวยหน้าเด็กแบบนี้ คือไม่ใช่แค่แบบโชคช่วยนะจ๊ะ แต่ฉันน่ะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์แบบนี้ที่ฉันกินทุกวันค่ะ แล้วกินเป็นเวลาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ค่อยๆสะสมเหมือนการออมสุขภาพที่ดีค่ะ แล้วทำให้เราแข็งแรงขึ้นสวยขึ้นใสขึ้นผิวดีผิวเด็กหน้าเด็กแบบนี้ มีเคล็ดลับโดยการทานโปรตีนและพรีไบโอติกค่ะ สนใจสอบถามอเล็กซ่าได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำและก็ดูแลเลย เพราะว่าลูกค้าเพื่อนๆที่สนใจอยากกินกับพี่อเล็กอะ เขาก็มาสอบถามด้วยความที่ว่าเห็นเราทำทุกวันแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะคะ จนตอนเนี้ย 42 ยังไงให้สวยได้แบบนี้ ทักมาเลยนะจ๊ะ